กดดีกดดีไอ้ตายไก่เป็กไก่เหี้ยพลทหาร
กดกดกด
แน่
พวกมึงอย่าหลงแสงสีไอ้เหี้ยเกิดมาเป็นทหารทั้งที
ไม่มี
เสียงอะไรนะ
อย่าลืมถิ่นที่เคยเดิน
แสงอะไรนะ
แสงสี
โอเค
แสงไอ้เหี้ยมึงพอใจโทษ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 
<laughs>
โทษนะครับโทษครับ เอ้ยทำไมมือกูดำอย่างนี้
ได้แป๊บหนึ่ง
ก็มึงตั้งตัวละครดำมา
อ๋อ โอเคโทษโทษโทษ ไอ้เหี้ย
มาดิ
ยิงคนให้มันโดนเถอะมึงอะไอ้เหี้ย
มึงปลาแอปเปิลยังไม่โดนกูเลยบ่น
กูยิงคนตึงที่สุดในตี้เราแล้ว
โม
โม
โมโม
เออ
โม
เอาล่ะใครตายก่อนหมาวะล่ะ
ตาม ตามไอ้เป็ก
ใครตายก่อนเป็นหมาน่ะ
เออใครตายก่อนหมา
มาดิเหี้ย
เออ
วะล่ะ เออเฮีย
เหี้ยใครตายก่อนใครตายก่อนลูกก็สัตว์เราเล่นเราเล่น
ตายก่อนหมา
แรงไปนี่แรงไป
กูจะแอบให้มิดเลยรอพวกมึงตายค่อยออกมายิง
ไอ้สัตว์เราต้องเล่นแบบพลทหารดิวะ เฮ้ยบูทแคมป์เลยเหรอไอ้เหี้ยไต เรลลี่
เดี๋ยวลิ
ใครตายก่อนก็ไม่รู้กันเลย
ไอ้เหี้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ลงไหน
ลงลงเลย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 มันต้องลงได้แล้วลงตรงไหนก็ได้เร็วๆ
นี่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 ลงบ้านที่ประจำที่ประจำ
ตามใครได้บ้างเนี่ย
คนเป็นล้านแน่เลย
ไปไหนไปน่านป่ะไปน่านป่ะ
เนี่ยข้างๆรูน่ะที่ประจำเราอ่ะ
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
เออไม่ใช่นะ mark เหลือง mark เหลือง
มาเหลืองอ๋อที่ประจำริมบึง
โอ้ลงสักไกลเลยเฮีย
เออ โดดเลยโดดเลยโดดเลย
เออเลยเลย ริมบึงริมบึง
<laughs> โดดเลยโดดเลยกูตามไอ้เป็กไอ้เป็กต้องตายก่อนกู
อย่าเลยมึง ว่าเลยแต่ กูลงคนละหมู่บ้านแล้วกันจะได้ไม่ต้องแย่งกัน
ไอ้เป็ก อย่าไปลงรูนนะไอ้เหี้ยเป็กอย่าลงรูนนะไอ้สัตว์
กูลงหน้าแม่มึง
ทำไมอ่ะ
ไอ้กูตายก่อนไอ้เหี้ย
ได้ปะ
<laughs> เอาจะได้เป็นหมาไง
<laughs> ไอ้สัตว์เขาเรียกว่าตายเพื่อเพื่อนนี่วีรบุรุษ
ตายยังหมา
อืม
ตายเลี้ยงหมาเฮีย
<laughs>
เอ้ยไม่มีคนลงรูเลยกูถอยกูกลับไปอารูละ
ร้อง เออเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวกู
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เห็นหมาตัวแรก <laughs> เดี๋ยวกูเห็นหมาตัวแรก
<laughs>
ร้องอย่างหมา
ไอ้กูร้องเฮีย ไม่มีใครจริงๆอะเนี่ยเฮ้ยมันโล่งจริงอะเนี่ย
กูแต่งตัวจรจัด
เฮ้ย
แต่นี้ฝีมือกูไม่จรจัด
อย่าประมาท
รู้จักไหมปรมาจารย์ยิปมันอ่ะไอ้เหี้ย หัวชอบ
รู้จักแต่ยิบหมา
เดี๋ยวมีคนโดนกู
ยิปหมาเหี้ย
friendly fire ตัดไม่ได้บอกว่าตายเพราะอะไร
อย่า
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็กรีเฟกเดี๋ยวเป็กรีเฟกไอ้
เดี๋ยวเจอเฟก
รีเฟกอีก
<laughs>
เฟกล้มหมดเลย
เฮ้ย
มาแล้วไอ้ตายได้ยินเสียง
เสียงอะไรวะ
เออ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 เกิดแล้ว
แล้วเอาแล้ว
เริ่มรู้สึก
เกิดอะไรขึ้น
เอาแล้ว
<laughs> ไอ้ตายกลายเป็นหมาป่าเดียวดายอะ
<laughs>
ไปเย็น
เนี่ยมึงปัญญาอ่อนยิบหาย
โดนกันคอโดนกันคอก็โดนกันคอคอ
หยุด
<laughs>
เดี๋ยวมึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม
แกร้องยาวเลย
เบี้ยวใช่ไหม
เฮีย
เอาตังค์มาให้กู500 บาทกูจะเลิกร้อง
M79 ร้องต่อไปร้องจนกว่าจะตาย หุบปาก
ได้ไอ้เหี้ยดำ
เนรคุณแผ่นดิน
ใคร M249 เปล่า
กูอยากได้ DMR เจอ DMR บอกด้วย
เฮ้ยเป็กเอา M24 มันกูยิงเองกูทัศนัยแม่นสุดในประเทศไทยแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ด่ากูทำไมอ่ะ
M249 เพื่อนไม่ใช่ M24
เอามีคนมา
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้า
เรียบร้อย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
ยิงกันเอง
อยู่ไกลด้วยนะ
มาแล้ว
เฮ้ยยืนดู
มันยิงกันเอง
ไม่ช่วยไม่ทันหรอกนะ
มัน ยืนดูมันยืนดูมันนุพอยืนดูมัน
มันยิงกันเองมันยิงกันเอง
<laughs>
มันยิงกูแล้ว
เออ
ช่วยช่วยไต่ดิเฮีย
ไปช่วยมันหน่อยไปช่วยมันหน่อย
ไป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 
เราจะไม่เป็นหมาเพียงคนเดียว
โอ้โห ถึงก็
เราจะเป็นหมากันทั้งหมด
อยากเห็นมันหมา ถึงก็อยากเห็นมันเป็นหมาแค่ไหน
เราจะไม่มี เราจะไม่มีหรอกนะหมาป่าเดียวดาย
มันก็เป็นเพื่อนของเรา
เออเออเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหมาป่าเดียวดาย
เรียบร้อย
ตายแล้ว
โอ้
เรียบร้อย
ตายแล้ว
เออ no
อ้าวเจอได้หมาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะไอ้สัส
ไอ้ โดนโดนท่าหมาไต่ดุนหมาตูด
มาเร็ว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 
เหี้ยมาจากไหนวะ
นั่นแหละที่บอกว่าไม่มีนะ
ไอ้เหี้ย
มันรู้ศพอยู่ปะวะ
อยู่ดีๆก็โผล่มา
มันยิงอยู่นั่นแหละใกล้ๆดูเอาแล้วกัน
มันมี VS อะ ต้องหา
เฮ้ยเป็กนี่ข้างหน้าเราเนี่ย
เออวะ
อุ้ย
โอ้ยตรงไหนวะ
มันมีอ่ะข้างเอ้ข้างล่างนี่ข้างหน้า
ตรงนี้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้
อ้อมก่อน
ใครวะ
เป็กเป็กชุบกูก่อนเป็ก
โว้ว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 
เป็กเป็ก
เวเดสมันกระจอกอ่ะกระสุนมันเบาอ่ะ
ชุบ กูก่อนทันปะ
ว้า
โอ้กระสุน
เอาแล้วเอา
เหี้ย
โอ้ดีจัด
แล้ว
อุ้ย
ไอ้เป็กคุมไม่อยู่เลย
โดนสองด้าน
ได้แล้ววะ
ระวังนะ มันอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ตรงนี้แล้ว
ลองดูอ้า
โอ้
หามุมไม่กว่า
ตายหมดเลย
เยอะ
เฮียมันมาเป็นตี้เป็นแคลน
กลับบ้านเลย
แต่อย่างน้อยกูก็ไม่เป็นหมา
กลับบ้าน
เอ้ยแต่เรา อย่างน้อยเราไม่เป็นหมาไปเพื่อน
เออเยี่ยมมาจากไหนของมึงเนี่ย
เออ เออ เออเหี้ย
เป็นหมาเลย
ผม LG ไอยผมเขาไม่เรียก LG เขาไม่ได้เรียก LGTV เขาเรียกว่า
LGTV
เขาเรียกว่า
เออเหี้ย
ทีวี
รณรงค์รณรงค์ DEI ครับ
โอเค ไม่
DEI แปลว่า
โอ้โห
DEI คือ
DI ย่อมาจากอะไรอะ
Desktop Desktop Energy Investment
อะไรเนี่ย Top Energy Investment นวัตกรรมอะไรกัน
สิ่งใหม่นะ นี่ก็จะแซงหุ้น NVIDIA แล้วเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูไอ้เหี้ยนี่มันมึงดูไอ้เหี้ยนี่มันนั่งดู ไอ้เหี้ยปณิธานแรงกล้าไอ้เหี้ย
เออปฏิฐานแหลกกา
<laughs>
นั่งดูเลย
หอมมันหอมมันหอม
หมกมุ่นอะไรหมกมุ่นหมกมุ่น
ใจเย็นปะหนุ่ม
หนุ่มหนุ่ม
ผมแกมองตาไม่กระพริบเลยอะ
ลงไหนดีวะเนี่ย
เฮ้ยลงเมืองได้ปะเนี่ย
<laughs> ตายตายลงไหนตาย
ลงเมืองลงไม่ได้ว่ะ
ตรงไหนวะ
<chuckles>
ใครตายก่อนมา
นี่ลงนี่ลงนี่
ไม่เคยเล่นด่านนี้ด้วยอ่ะ
ต้านฉิงต้านฉิง
เฮ้ย
ตั้งฉิง
หรือจะไปยันกูยันกู ไปต้านฉิงดีกว่าถึงเบาไม่รู้
ตามไปไตตามไปไตตามคอมมานเดอร์
ตามกูทำเฮียอะไรกูตามไม่เดียว
อ้าวกดตามยังไงวะลืมละ
โดดไอเดียวโดด
ชิบหายละไปฟังไหนวะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหคนล่อนเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยมึงกลัวเหรอวะไอสัตว์
ไม่รู้อ่ะใครตายก่อนก็หมา
ไม่มันจบไปแล้ว challenge นั้นนะ <coughs> มีตำแหน่ง
เออ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เออมันจบไปแล้วมันจบไปตั้งแต่ตาที่แล้ว
มันหมามันหมาคน
<chuckles>
มันหมาคนละตัวกันตัวที่แล้วก็ตัวที่แล้วดิตัวใหม่อ่ะเราจะดูตัวใหม่อ่ะ
มีตัวใหม่ด้วยไอ้สัตว์
โอ้โห เฮ้ยเราไปลงนู้นไปลงนู้นไปลงนู้นไปลง
กูเลี้ยวละไอสัตว์
เออกูลงกับไอ้ไตย้อนย้อนย้อน
หลังมา
เออ
ย้อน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 มานี่
ย้อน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 ปล่อยมันไปสองตัว
มาหมู่บ้านนี้มาหมู่บ้านที่มันมีที่ชุบเนี่ย
กูย้อนด้วย ไปด้วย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 
เออเอออันนี้เหรอ
ไปด้วย
เออบ้านนี้แหละ
ใช่ไหม โอเค
กูถึงก่อนไอ้สัตว์
<laughs> แม่งเยอะจัด
เยอะเกินเฮีย อุ้ยมาถึงได้เอ็ดเลยวะ
อ้ายังยัง
<chuckles> อะไรนะ
ยัง
ยัง
<chuckles>
ยังยังตกใจ
ซ้อมลองมาก่อนซ้อมลองมาก่อน
มาถึง Under Age เลยเหรอ
เอาก็โดนหมาตูดอ่ะ อันนี้อยากโดนตูดใช่ไหมล่ะ ไป
เพอเฮียอะไรของมึง
มีค่าเจอค่าก็เปรียบ
ตอนนี้กูเอาจริงละ
เดียวอยู่โน่นคนเดียวเหรอ
ดี
เออ
กูกลัวมากมั้งไอ้เหี้ยก็มาดี
คนเดียวมันอยู่คนเดียว
เอ้ย
แล้วมันก็จะตายคนเดียวมันก็จะกลายเป็น
เออ
หมาป่าเดียวดายคนเดียวเหมือนกัน
หมาป่าเดียวดาย
กูโลนวูฟอยู่แล้วเพื่อน
แปลงร่างเป็นมาทั้ง
อย่างน้อยกูก็ไม่ขี้เลื้อนเหมือนไอ้ไตเอ้ยหยอกหยอกหยอก
เอ้ย
<laughs>
กูจะออกลามแล้ววะตัวไหน
ขอร้อง
เฮ้ยเฮียโมมาแย่งของในบ้านกูไอ้สัตว์ทุบ
<laughs> <chuckles>
นี่คืออะไรอะ self-aid ว่ะไม่ใครไม่มีคนเก็บว่ะที่ชุบตัวเองเนี่ย
เอ๊ะ ตรงนี้มาแล้วเปล่า ยังไม่มีใครมาหรือเปล่าตรงนี้
อ้า อ้า สีขาวสีขาว
ตายตายมานี่มานี่มานี่
อะไรวะ
ข้าเห็นแสงจ้า
เอ้ยยา
ว่าทีมเราจะชนะจริงเหรอวะไอ้เฮียเล่นกันอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
ไม่รู้อ่ะ
ใครเขาเน้นชนะกันไร้สาระ
เออโรเจอร์มึง
ได้ยิงคนก็สุดีโหดแล้ว
ไม่ม ทางสุดโหด
เราไม่ได้ยิงคนเลยเราเอาของไปแจกอ่ะ
คนดูเขาไม่อยากดูหรอกนะจริงจังนะเขาอยากดูอะไรปัญญาอ่อน <chuckles>
เออ ก็อยากดูเราตายมากกว่าเราชนะ
ก็ดู งั้น
เออ
ไว้
งั้นกูก็
ดูทรง
ทำคลิปหน้าไอ้ปิ๊ก15 นาทีคนดูขำตายไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเสียงใคร วะ
I wanna let you
อ๋อโอเค
เอาแบบเป็นรูปกูหน้านิ่งๆแล้วแข่งกันว่าใครกระพริบตาก่อนเป็นเกย์
out my
<laughs>
<chuckles>
คนดู
โอ้ <laughs> ตากู
ตาบอดตาย
<chuckles> ตากู
เฮ้ยไม่มีสโคปเลยอ่ะ
อยู่แบบดู PUBG อยู่ดีอยู่ๆก็ตัดเข้าเป็นหน้าพี่เป๊กแล้วก็บอกว่าใครกระพริบตาคนนั้นเป็นเกย์
โอ้ย
เด็กบอก
แล้วก็
เด็กบอกกูจะ
เอ้ย
report ช่องมึง
อย่า
English English or Spanish
อ้าวกูโดนตัวเอง
โอ้
โอ้
เดี๋ยวไต
โอ้
นะ
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเฮียไตโดนแบนโดนแบนอีก
มึงดูด้วยว่ากูถืออะไรมึงไม่อยากตายอ่ะเพื่อน
เฮ้ยมึงควยละมึงควย
<chuckles>
มอต้ามอต้า
ละมึงควยละโอ้ยเฮียไม่แพ้เซอร์บอล
เอาวะละ จะเอาวะละ
โอ้โห เฮียมันเดือดวะแบบ
มอต้า
กูว่าเราไม่ชนะละ
ชนะดีรอยเฮียอะไรล่ะ ชนะมึงเชื่อกูดิ
เราจะไปดูไอ้หมู่บ้านนั้นปะล่ะ
มาละ
วิ่งเข้าวงเหอะกูว่าวงไกล กูรู้สึกได้
หารถนะ
ยังไงเป็กมอไซค์แต่กูไม่อยากสอนใครแล้วกูกลัวตายอะ
ไม่ซ้อนให้กูหน่อยเหรอ
เออกูยังไม่มี compensator เลยอ่ะเพื่อน
ไม่เอา ใครก็ได้กูไม่ซ้อนไอ้เฮียเพร์ลไอ้เฮียมันชอบพาคนไปตาย
<laughs> เฮ้ย
พาแวน
<chuckles> แต่อย่างน้อยกูก็ไม่ยิงเพื่อนตัวเองตายในรถนะ
เอ้ย
เฮีย <laughs> ตัด
<laughs>
มันแม่นมันแม่น
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้นวะ
<laughs>
โป๊ะเต็มหัวเลย
แม่นมันแม่นจริงกันเลย
เอ้ยกูว่า อ้าว
อ้าว
แล้วกูอ่ะ
มันนั่งได้แค่สองคน
เฮียอะไรรถไปได้สองคน
อ้าวแล้วกูทำไงอ่ะ
มันก็วิ่งดี
วิ่ง <chuckles>
วิ่งเหี้ยอะไรสัตว์ ไปหารถมา
มันต้องหารถแล้วแหละ
ไปหาเลยโทรหารถเร็วเร็วเร็ว
เราต้องวิ่งตามเส้นทางอ่ะไม่งั้นมองไม่งั้นไม่เจอแน่เลย
แถวนี้มีป่าวะ ว่าข้างหน้ามีป่ะไอเดียว
มีคนในเฮียเราเล่น
ไปหารถมา ไอ้คนขับรถน่ะ
เราไปหารถไอ้นี่ดิรถไฟฟ้าเบรกรถไฟฟ้า
เร็วหารถมา เฮ้ยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาข้างหลังไอ้โผ
ป่าแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย้อนไปย้อนไปย้อนไป
หาพวกแม่งก่อนไปหาพวกแม่งก่อน
แอบ
บนรถมัน
มันจอดไหมมันจอดไหม
ก่อนแอบก่อน
นั่นมันขี่ไปทางไอ้เป็กแล้วมันขี่ไปทางไอ้เป็กแล้ว
บนรถมัน เราดักนี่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 
หยุดหยุดหยุด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นั่นไงนั่นไง
แล้วจะไปยิงเรียกมันทำไม
ต้องยิง
โอ้
นั่นไอ้โผต้องยิงต้องช่วย
เอออุ้ยเอาว่ะ วะ
โอ้ ยิงไม่ได้
กราฟิกกากมองไม่เห็น
กูมองไม่เห็นน่ะ
มันอยู่หลังหินอยู่หลังหินอยู่หลัง หิน หลังหินหลังหินหลังหิน
จะไปช่วยทันไหมเนี่ย
มีชุบตัวเองกูมีชุบตัวเองไปยิงเลยไปยิงเลย โน
โอ้ย no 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 no
เรียบร้อย
โนโน
เรียบร้อย จะ
ไอ้
โอ้
ไปช่วยทัน
เหี้ย
มันไม่ควักปืนโอ้
ไหมเนี่ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮียกูลุกแต่มันไม่ควักปืน
เก็บได้พวกมึง
ว้
ว่าเป็น
เหี้ย
า
โชคดีของเรานะ
เราไม่มีที่ยืนเราไม่มีที่ยืน
<chuckles> ที่เราไม่มีมอไซค์
ไอเดียวตายก่อนไอเดียวเป็นหมา
ขวามือนั่นแหละควัน
มันปาสโมกไว้ว่ะ
นั่นนะหลังหินนั่นแหละ
อันนั้นนอนเปล่าวะนอนหรือตายนะ
เอาระเบิดปาสุ่มดิ
น่าหลังหินนะยังอยู่ยังอยู่
ไม่มี
มี
เฮ้ยมันระเบิด EMP ว่ะ
มันเป็นโซน MP
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโซนเป็นโซน
ไม่ใช่มัน EMP scope กูใช้ไม่ได้
เรียบร้อย headshot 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 headshot
มันเป็นโซน EMP
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ออกมา
เห็นไหมนะในแผนที่อ่ะ
ไตวิ่งวิ่งวิ่งออกซ้ายไตวิ่งออกซ้าย
ระเบิด EMP
โซนเลยเป็นโซนเลยกดแมปดูเลย
เป็นโซนเป็นโซน เป็นโซนเป็นโซน
มันคือโซนอะไรอ่ะก็กูใช้ scope ไม่ได้เนี้ย scope มันดับมันก็คือ EMP ดิ
มันเป็นโซนมันเป็นโซน EMP ไม่ใช่ระเบิด
มันคือโซน กด M ดูมึงกด M ดูในแมปอะ
มันเป็นวงอ่ะเหมือนวงแดงอ่ะ
ขึ้นช็อตช็อตช็อตอะ
เฮ้ยมันยังเหลือตัวนึงนะมันยังเหลือตัวนึง
เออนั่นแหละกูหมายถึงอันนั้นนั่นแหละ
ก็มี EMP ไงเลยใช้สโคปไม่ได้
เออเออช่างมันช่างมันช่างมัน
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
มันไปแล้วเหรอ
มันตายแล้วมันตายแล้วปะ
อีกตัวนึงอ่ะ
ไม่มันมีอีกตัวนึง
เหรอ
ไปไหนแล้ววะ
ไปชุบหรือเปล่าหมู่บ้านข้าง
มอไซค์อ่ะ
เก็บแท็กเก็บแท็กพวกกู
หน้านะ
ไอ้นั่นบอกวะ
ยังเก็บแท็กพวกกูยัง
เก็บแท็กไปชุบได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยโว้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 
นั่นๆมาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้า ต้นไม้
หลังต้นไม้
ไตหน้า
หน้าต้นไม้
หลังต้นไม้
ไตหน้า
ต้นไม้
หลังต้นไม้
ไตหน้าไต
ข้างหน้า
สู้มัน
ไตนอนไตนอนนอนได้ป่าวะเหี้ยไม่เอาเดี๋ยวเป็นเป้านิ่งอีก
สู้มัน
มองไม่เห็นกูไอ้สัตว์มองไม่เห็นกูไอ้เหี้ยโง่ไอ้โง่
<laughs> ไอ้ไต
โดน
เอ้ย
เฮ้ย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 โอ้
เอ้ย แกใส่หมดเลย
โอ้
เอาแล้วเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยปลาสวน
เฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ย
มา
ออกมาแล้วน่ะเอ้ย เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ปืนเหี้ยอะไรวะ
เออ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเฟลล้มอ่ะ
เดี๋ยวกัน ไอ้ควายกูไม่มีกำบังก็ไม่เป็นไรอะมาดิ
ลง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้
เฮ้ย
เฮ้ยไงล่ะไอ้เหี้ย
ย เอ้ย
ไงล่ะไอ้สัตว์
เฮ้ย
ล้มล้มล้ม
เอาไปเร็วไปเก็บแท็กเก็บแท็ก ช่วยทุกคน
ไงล่ะไอ้เหี้ย มึงทำไมอะมึงทำไม
ตูดมันตูดมัน
ทำไมอะไอ้สัตว์
มีชุบตัวเองเปล่า
เออเออเออ
อ๋อ call me baby
ไอ้ยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อน เออเออ ไอ้เหี้ยเพื่อนมันมาไอ้สัส
มันแค้นละมันแค้นละตอนนี้มันแค้นมาก
เออสามศพสามศพย่อด้วยย่อเอาให้หมดเอาทุกอย่าง
มันแค้นมันแค้นมากมันแค้นมาก
โอ้ baby โอ้ baby โอ้
โอ้ baby
baby โอ้ baby โอ้ดีโอ้ดีดีดีอย่า
โอ้ baby
ดีดีอย่าทำกูดีดีอย่าทำกู
ทำกูดีดีอย่าทำกู
toxic จิ๋วหาย ไอ้แต่แม่ง toxic วะ
โหยน้องยิงได้แค่นี้อย่ามายิงกับพี่ไอ้สัตว์
รีบเอาแท็กเพื่อนก่อนวงจะบีบพอดีนะ
เออว่าเชี่ย
แต่มีมอไซค์อยู่ไม่
เดี๋ยว
มีมอไซค์มีมอไซค์
เป็นไรมีมอไซค์มีมอไซค์
กูกลัวแท็กใครได้มั่งวะตอนเนี้ย
ทั้งสามเลยได้หมดเลย
เอาได้ทุกคนน่ะ
อยู่ใกล้กันหมดอะ
เลยเหรอโอเคโอเคโอเค
กระจุกทีเดียวตายแม่งหมด
โอเคโอเค
<laughs>
Don't wanna let you out my head เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
นั่นแหละเพื่อนมันอะอยู่ไหน
มาแค่สองนะเพราะเมื่อกี้มันขี่มอเตอร์ไซค์มาสอง
มันล้มอ่ะมันยังล้มอยู่อ่ะอืม
แต่มันล้มอะ
ใช่ใช่แต่ตอนมันมาแค่สอง
เออแสดงว่าเพื่อนมันน่าจะทิ้งมันสองคน
อีกสองไม่รู้ไปไหน
เก็บแท็กยังไงวะนี่ไงบูชิป
เออแล้วก็อีกสอง
โอ้ยมีอะไรให้กูมีอะไรให้ขโมยบ้างเนี่ยโอ้โห
เอาเลยเอาเลย
โอ้ ของกูเต็มตัวไอ้เหี้ย
ไม่ได้กลับมาเอาหรอกเอาไปเลย
อื้อหืออย่างอร่อยอ่ะสัตว์
ผมโอ้
เฮีย โห
ASMR สัตว์
เฮียทีมกูยังไก่อ่ะกูต้องแบก
<laughs> ไม่เถียงไม่มีใครเถียง
เฮ้ยแต่อย่างน้อยกูก็เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราสองคนก็คนละคิวแล้วนะคนละคิว
เฮ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัวเออมึงก็ได้คนนึงอ่ะเออ โทรได้คนนึง
เออคนละคิว
เหี้ยกูได้แค่นั่นเอง
ได้แค่ยืนมองท้องฟ้าไม่เปลี่ยน
<laughs>
เลย
เออ
เฮ้ยเพลงมีแม็กเทพเราไม่แบ่งเงี้ย อื้อหือยังอิ่มเอา
ไอเป็ก มีแม็กเทป14อันอยู่ในตัว
<laughs>
ไอ้เหี้ย มันจะเก็บไปเยอะไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรมันตืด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 อะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้กระเป๋ากันวงมึงไง
นี่ถ้
อ๋อ
โอ้ย
ามันตื้อตื้อตื้อ
ไทเมอร์
<chuckles> ถ้ามันตื้อตื้อตื้อแล้วป๊อป <chuckles>
ไอ้คิวตกใจ
ตีแตกเลยปัด เฮ้ยเดี๋ยวได้ก่อนจะไปขอแดกยาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ no
กระเป๋า กันวงหมด
oh no
เสียงอะไรวะ
แล้ว
เร็ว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 
น่ะมอไซค์มอไซค์มอไซค์
เร็ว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  ไอเดียวมีอะไรให้กูบ้างเนี่ยโอ้มีแม็กเทพอีกแล้วไอ้เหี้ยทุกคนมีแม็กเทพไอ้สัตว์ โอ้โห
มึงไม่ขออ่ะ
อ้าวกูไม่รู้ว่ามึงมี กูเก็บครบสามเดี๋ยววันหนึ่งสองสามโอเคครบแล้ว
ไปที่ชุบอื่นก็ได้นะ ตรงนี้ไม่น่าไหว
หวา นมันหมา
มีตรงเนี้ย ข้างในวงนะ
เออว่ะ
เฮ้ยจะเอานอกวงเหรอ
ตรงนี้ก่อน เออน้องบอกฮะ มันจะเกิดตรงนี้หรือมันไม่ได้เกิดตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่มึงจะโดนบีบรัวๆไง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ชุบก่อนอย่างน้อยมึงสามคนก็เกิดกูตายก็ไม่เป็นไรหรอก
เย้
นี้คนแบบ
พลทหารว่ะ
ชุบยังไงวะไอ้สัตว์
อยู่เอาไมฮีโร่เลยอะ
ชุบยังไงอ่ะ นี่ไง
ตรงนั้นแหละเออ
เฮียกดจุบไม่เป็นโง่ใช่ไหม <laughs>
เอา <laughs>
You are my hero เลยอะ
ไปเข้าวงเข้าวง
มาแล้ว
โอ้โห100 วิไอ้ไตมัน
แต่ว่าเราต้องรออีก2 นาที
จะมีชีวิตอยู่ถึงตอนนั้นมั้งวะ
<chuckles> รออีก100 วินาที
อืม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 
อืม
อืม
เออมีคนเรียก airdrop เข่าข้างเราอะ เห็นไหมล่ะ
ไหนวะ
เออชัดเจนมาก
ไหนวะ ไหนวะกูตาบอด
หมู่บ้านข้างเราเลยอะระหว่างซอกเขาอะ
ตรงนี้ที่ mark อะที่ mark อะ
มันอยู่ซอกเขาเลยอะ
มีคนเปล่าวะ
เชี่ยแล้วมึงลงนั่นกันเลยเหรอ
เห็นปะที่ mark ลงอะ
ก็ลงใกล้มึงสุดแล้วเพื่อน
ได้กูลงเดี๋ยวกูชี้ตาม
เหมือนกูเห็นคนที่เขาเลยวะ
พยายามลงใกล้มึงสุดแล้ว
ไม่เป็นไรเราไม่ได้อยู่ที่เขา
เออมีตรงที่มึง mark อะตรงนั้นเลย
แล้วเข้าเมืองก่อน
ให้มันเก็บไป
ทิ้งรถแล้วนะ
ให้มันไป
เออ
ให้มันเก็บไปเพราะเดี๋ยวเราจะเก็บมันเออ
เดี๋ยวมันยิงกูมันยิงกูอะ
<laughs> มึงรอดไปไกลไปทำไม
มี AKS อะ
ไปเก็บข้างในดีกว่าอันตราย
อู้อู้อู้
ข้างในมีคนเหรอ
อู้
อ้อทำไมเข้าไม่ได้วะ
เฮียเฉียดหัวกูเลย
เฮ้ย
ว่ามันมาหากูแล้วแหละ
อย่าตายวิ่งวิ่งมาวิ่งมากูกำลังไปหา
มันวิ่งมาหาพวกเรา
ไปช่วยด้วย
มันชาร์จพวกเราแน่เลยเราเกิดใหม่
กูไม่มีปืน
กูกำลังไป วิ่งมาหากูมาหากู
วิ่งไปหาไอ้ไต คนวิ่งก่อนแล้วเฮียมันยิงใครอยู่วะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไปละ ลาก่อน ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย ไอโพดิสเหรอไอโพดิสเหรอ
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ยัง
ลบลบลบ
หลบก่อนวิ่งหลบก่อนทุกคนเอาชีวิตรอด
กูไม่มีอะไรเลย
เฮียลืม reload เมื่อกี้เกือบตาย
ฝ่ายกูได้ยินเสียงใครวะเป็กนี่วะ
กูฮิวอยู่
กูอยู่บ้านข้าง
วิ่งวิ่งออกเป็กวิ่งออกมาแล้ว
เฮ้ยขอปืนบ้างไม่มีปืน
เออมาดิมาดิ
มาเอาตรงกูกูฆ่าคนได้มาเอาตรงกูเร็ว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 
ไปหาไปหาไปหาไอ้ไตก่อน
ไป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 
ห้ามส่งเสียงห้ามส่งเสียง <laughs> ไก่ตดกูตบไอ้เหี้ย เราเล่นเราเล่นตดไม่ได้
เนี่ยมันกำลังจะยิงพวกมึงเลยเนี่ยเห็นปะมันอยู่บนเนี้ยกำลังจะยิงพวกมึงเลย
มี airdrop NW นั่นน่ะ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยเอา airdrop เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
มันอยู่ไหนวะ
เนี่ยหน้ากูเลยเนี่ยตรงศพกูเลยมันกำลังจะยิงมึงเลยกูมันเล็งมึงเลยอ่ะ เดี๋ยวกูเล็ง airdrop ก่อน โอ้โหอยู่หลังกำแพงซะด้วยไอ้เหี้ย
ใครแม่งรูทใครแม่งรูทไวอย่างวะไอ้เหี้ย
มันเปลี่ยน
โอ้
มึงแบ่งกันมึงแบ่งกันไปมึงแบ่งกันไปแล้วมึงก็เข้าไปเลย
เหี้ยใครมันรูทไวอย่างวะไม่เป็นไร
ในบ้านนั้นอ่ะในบ้านนั้นพอมีของนิดหน่อยเข้าไปเอาก่อน
มันเปลี่ยนรูปแบบมันเปลี่ยนรูปแบบ
กูไปเล็ง airdrop ก่อน
scope ไงปะ
โอ้โหไม่มี scope พระเจ้าช่วย
มี red dot อยู่อ่ะอยู่นอกบ้านอ่ะ
โอ้โหไม่มี
ใครมาเอา
scope
airdrop ของกูเนี่ย
อันนั้นกู
กูเองกูเอง
เดียวโอเค
วิ่งไปเป็นเพื่อน มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
Healing up
มี VSS อะใครเล่นปะล่ะ
ไอ วีเดนมันอย่าไปเล่นเลยเหี้ยกระสุนมันกาก9
ไม่ได้ไม่ได้ มี
มมยิงไปไม่เข้า
เฮ้ยเรา มาตรงนี้ก่อนไหมเฮ้ยแต่ระวังแต่ระวังบนเขาฝั่งนู้น
ไม่ได้ยิงเราไม่ได้ยิงเราที่มาเก็บ
ระวังระวังไม่เห็นมึง กูวิ่งเข้าบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวไม่มากูวะ จะได้มาเก็บของที่เหลือ
ไม่มาไม่มา ไม่ไปไม่เป็นไร
ไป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 
เฮ้ย C4 วะใครจะภารกิจเพื่อชาติ
<laughs> ไม่
ใครจะภารกิจเพื่อชาติ
มันต้องมีรถอะดิจะได้เป็นคาร์บอม
มันมี มันยิงกันตรงไหนอะ
เออไปคาร์บอมเลยไอ้เหี้ย
มอไซค์อะมอไซค์จอดอยู่ตรงไอเดียวอะมอไซค์จอดอยู่ตรงสีเหลืองอะใครสีเหลืองอะ
โหแสดงว่าต้องเป็นกูสินะไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
<chuckles>
กูไม่อยากเป็นนะกูไม่อยากตายกูไม่อยากตาย
มันยิงกันนัวมากเลยอะฮะทาง 350
ไม่ได้เดี๋ยวมึงต้องเป็น
เฮ้ย เราอยู่ตรงนี้แหละเพื่อน
ไม่
เนี่ยเดี๋ยว
เราอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เป็นไรเดี๋ยว เราพยายาม
เรา
ปลอดภัย
จะเป็นดีกว่า
ขับรถ เนี่ยเดี๋ยวตอนตีสุดท้ายมึงขี่ไประเบิดมาเลย
เออเป็นวิธี
ได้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 
เออมอไซค์ติดมอไซค์ติดไว้
สุดท้าย เรา
แล้วใครเป็นคนกด กูไม่เคยใช้ C4
ไอ้ไอ้ไตไงไอ้ไตกด
เออใครทำเป็นทำเลยเพราะกูทำไม่เป็น
มีตรงนั้นนะ
กูว่าไม่เคยอะ
พอกูบอกกดก็กดแค่นั้นแหละ
เฮ้ยนั่นน่ะรถมันกำลังมาฮัลโหล
รถมารถมารถมา
ตรงไหนตรงไหน
มาเร็วมาเร็วมันมาเอาไอ้ดอก
ยิงมัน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 
ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยมันจอดมันจอดมันจอด
กูยิงล้อมันทิ้งแล้วกูยิงล้อมันทิ้งแล้ว
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
โว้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 
จากไหนจากไหน
อยู่หลังรถหลังรถหลังรถ
ซ้ายหรือขวา
หลังรถหลังรถ
เข้ากำแพงออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้ว
ขึ้นมาชุบหน่อยขึ้นมาชุบหน่อย
ไปไหนแล้ววะ
ตรงกูปลอดภัยตรงกูปลอดภัย
โอ้ยหูโคตรแม่น
เออ ไปขึ้นมา
มากูชุบได้ปะกูชุบได้
เฮ้ยนัดเดียวเลยเหรอ
ขึ้นมาชุบก่อน
มันใช้สไนอ่ะ
เดี๋ยวกูชุบไปเดียวก่อนไอ้เป๊กมึงชุบให้เพิ่มหน่อย
มากูมี smoke กูมี smoke
เดี๋ยวมึงขึ้นไปยังไงอ๋อเนี่ย
สไนก็จริงแต่มันคือดากูโนฟนะ
เออนั่นแหละมัน
เข้าหัวไง
สองนัดละสองนัดหัวแตกเลย
แม่นมันแม่น
เราไม่มีหมวกอะ
สองนัดแต่กูโดนนัดเดียวเองนะเมื่อกี้
กูมีทั้งหกคูณสามใครเอาปะคูณสามเอ้ยคูณแปดคูณแปดกูมีคูณแปด
กู
เอาไปเอาไปเอาไปมีเก็บเสียงด้วยเอาไป
วิ่งไว้ก่อน
เอาคูณสี่ไตคูณสี่ไป
ไม่เอากูมีคูณแปด
มันกำลัง มันกำลังมาหรือเปล่า
ไม่รู้กูมี หก
มีใครเอาคูณสี่ไหมมีใครเอาคูณสี่ไหมกูแจกไว้ตรงนี้นะ
โอ้ยโอ้ย ใครยิงใครยิงมันยิงอะ
กูยิงกับมันกูยิงกับมัน
ขอชุบก่อนแป๊บนึง
ตรงม้ากูตรงม้ากู
โอเค
มันสับมันเถิบไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่ตรง
มาร์คไกลมาร์คไกล
มันเถิบไปไหนแล้วไม่รู้ มันเถิบไปด้านขวาจากม้ากูอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูยิงมาโดน
กูหาทางอ้อมไปแล้วกัน
เหี้ยเล่นยากว่ะ
แม่งยิงหัวกูไอสัตว์เลือดแดงเลย
กูเสี่ยวคนเข้าหลังเลย
เอาหลังผมได้นะพี่
ใครมีM24มั้งวะ
กูอ้อมไปเพื่อน
ไม่มีอะดิ ไปไหนแล้ววะ
ที่เดิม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 
มันสับ เรื่อย
เฮ้ยแต่เราอยู่นอกวงแล้วนะ
มันสับอยู่
เห็นแล้ว
ยาก
เราต้องเข้าวงแล้วแหละ
ดันเลยไหมดันมาเลยไหม
ไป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 
มันมีคนเดียวมันมีคนเดียวดันเลยก็ได้
โอ้ยกูขว้างสโมกเฉยเลยไอ้สัตว์โอ้ยจากด้านขวามีคนยิง
อ้าวกูจะตายเพราะวงเนี่ยตอนเนี้ย
วิ่ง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 ยัดไอ้เหี้ยนั่นก่อนไป
วิ่งยัดเลยยัดมาเลย
โดนโดนโดนมาเจ็บมาเจ็บเข้าหัวมันแอบหลังรถไปแล้ว ที่เดิมที่เดิมในรถในรถ
กูต้องฮิวว่ะกูจะตายว่ะ
จะตายเพราะวงแล้วกูจะตายเพราะวงแล้วเพื่อน
ตายตายกูตายกูตายเพราะวงกูตายเพราะวง
เอื้อ
โอ้ยยังมองไม่เห็นตัว วงแรงจัด
เราจัดการมาเลยฆ่ามาเลย
ไอ้มันอยู่หลังรถ
วงแรงวงแรง
มันมาหากูมาหากูโอ้โอ้
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
เออ
ยากยากยาก
<chuckles>
วงแรงจัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ลืมดูเลือดด้วยเมื่อกี้นะมัวแต่จะปาระเบิด
มาโดนตีอื่นยิงมาโดนตีอื่นยิง
เออ
น่าจะไม่รอดแล้ว
เราไม่ได้ดูวงไงเมื่อกี้
เฮ้ย